อ่ะ ตอนนี้เราตั้ง อ่า Pilot Assist กับ Adaptive Cruise Control อ่าความเร็วที่ตั้งไว้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ อ่า gap ระยะห่างจากคันหน้าเราเซตไว้ หนึ่ง ขีด ความหมายก็คือถ้าเกิดเจอรถคันหน้าเนี่ย เราจะจี้เข้าไประดับหนึ่ง แต่ว่า เราจะไม่แซงเขานะ ทีนี้ไอตัว Pilot Assist ต่อให้มันช่วยเลี้ยงพวงมาลัยได้ก็จริง แต่ว่า มันมันจะบังคับให้เราต้องคอยจับพวงมาลัยเป็นระยะนะ ไม่ให้ปล่อยถาวร ถ้า ideal คือแตะไว้ประมาณนี้ครับ ทีนี้มันเจอคันหน้าเนาะ ต่อให้เราตั้งไว้ ร้อยยี่สิบห้า แต่มันเจอคันหน้า มันก็จะ hold speed ไว้ วิ่งตามคันหน้าไปเรื่อย กับรักษา gap ระยะนี้ไป ไม่จี้เข้าไปมากกว่านี้ แล้วก็ไม่แซง <laughs> ไม่ถูกใจ เอาวิ่งช้าไป แซง เปลี่ยนเลน เปลี่ยนเลนมา มาเปิดเลนใหม่ขึ้นมา ถ้ามัน track เจอเลน มันก็ขึ้นพวงมาลัยสีเขียวอีกครั้ง มันจะวิ่งเลนนี้กับ maintain speed ร้อยยี่สิบห้า ไปนะครับ ทางโค้งข้างหน้ามี challenge นิดนึงเนาะ ทีนี้รถผมจะวิ่งเลนนี้นะ มันจะไม่ปาดไปเลนข้างๆ ยกเว้นผมจะเปลี่ยนเลนไป สมมติผมเปลี่ยนเลนมา มันหาเลนเจอเนาะ ตอนนี้ไม่รู้เชื่อใจได้ไหมว่ามันจะเลี้ยงพวงมาลัยเข้าโค้งเนาะ ไม่หลุดโค้ง ตอนนี้ผมไม่ได้แตะพวงมาลัยเนาะ รถมันก็วิ่งทางโค้ง ความเร็ว ร้อยยี่สิบห้า เลี้ยงพวงมาลัยไปเอง ทีนี้ เราจะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีรถ อ่าวิ่งเลนที่เราวิ่งอยู่ แล้วเขาก็วิ่งช้ากว่าเรา อ่าโดย โดย โดยหลักการแล้วมันควรจะวิ่งไปเรื่อยๆ จนมันเจอระยะห่าง ที่มันควรจะเริ่มเบรก มันควรจะเบรกเองเนาะ ผมอ่ะไม่ได้เร่งกับไม่ได้ไม่ได้คุมเบรกเองเนาะ รถมัน Pilot Assist มันช่วย ตอนนี้ฝนตกลงมานะครับ คันหน้าเขาก็วิ่งเร็วนะ เขาวิ่งเกิน ร้อยยี่สิบห้า เราเลยตามเขาไม่ทันสักที ก็ตามใกล้เข้าไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้วิวเป็นวิวลำตะคอง มีฝนตกลงมา ก็ เราก็วิ่งตามคันหน้าไป มันก็ช่วยนะ แต่ว่ามันก็ถ้าเราไม่สนใจถนนมันก็คือเราประมาทอะ ยังไงเราก็ต้อง take control ด้วยตัวเอง ตอนนี้รถก็วิ่ง ร้อยยี่สิบห้า flat ไปเรื่อยๆนะ จนไปเจอรถคันหน้า ข้างหน้าเขาก็วิ่งประมาณเรา เราเลยตามเขาไม่ทันสักที สมมติจี้เข้าไปเรื่อยๆสมมติจี้เข้าไปเรื่อยๆจนมันใกล้เกินไป ร้อยยี่สิบห้า ตอนนี้ยังร้อยยี่สิบห้าอยู่เพราะระยะยังไม่ถึง gap ที่ที่เป็น minimum gap ที่เราเซตไว้เนาะ มันก็วิ่งตามไป เขาหลบให้พอเขาหลบเขาเปิดเลนเนี่ยมันเหลือเลนเหลือผมอยากวิ่งเร็วกว่านี้นิดผมตั้งขึ้นมาเป็นร้อยสามสิบ เราเราขึ้นไป track ร้อยสามสิบแทน ทีนี้ไอ้ร้อยสามสิบของเราเนี่ย คันข้างหน้าเนี่ย รถกระบะคันหน้าเนี่ยวิ่งน้อยกว่าร้อยสามสิบแน่นอนเราเข้าใกล้เข้าไปเรื่อยๆนี่สิ่งที่รถมันจะ behave ก็คือสิ่งที่รถมันจะ behave ก็คือ อ่า พอแก็บมันเหมาะสมอ่ะ เดี๋ยวมันก็เบรกอ่า ตอนนี้มันเริ่ม slow down แล้วคันหน้าเขาวิ่งอยู่แถวร้อยยี่สิบเจ็ดนะร้อยยี่สิบห้า รถเราต่อให้ตั้งไว้ร้อยสามสิบอ่ะ เราก็จะเบรก slow down ลงมา ถ้าเราอยากจะวิ่งร้อยสามสิบตามเขาไปเรื่อยๆมันก็ไม่ได้ยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนเลนเขาไม่เปลี่ยนเลนเราก็ต้องเปลี่ยนเลนนะ สมมติเราเปลี่ยนเลนสมมติเราเปลี่ยนเลน ผมหลบไปทางซ้ายทางซ้ายเลนมันเปิดข้างหน้าโล่ง track เลนเจอตอนนี้รถมันเหยียบคันเร่งขึ้นไปเองมันเหยียบคันเร่งขึ้นไปเอง อ่า นี่มันจะเหยียบไปจนไปเจอรถตู้มัน slow down แต่ถ้าเราไม่อยากรอถึงตอนนั้นเราจะเปลี่ยนเลนเข้าไปก่อน ก็เปลี่ยนเลนเข้าไปก่อน อ่ะถ้าเขาหาเลนเจอเขาก็จะเขียวแล้วตอนนี้เขาจะโค้งให้เราผมไม่ได้โฮพวงมาลัยนะฮะตอนนี้ ก็คือ อ่ารถมันวิ่งร้อยสามสิบกับมันเลี้ยวให้เราอ่า ก็เออก็ดีนะ <laughs> ดีเหมือนมีคนขับรถให้ตรงนี้เป็นวิวที่สวยของลำตะคองอ่ะมีอ่าเนี่ยเนี่ยนี่มีปัญหานิดนึงตรงที่ ตอนนี้เมื่อกี้ผมไปแตะเบรกเนาะมันก็จะหลุดจากโหมดละ นี่ผมกลับคีปกลับเข้ามาในโหมดใหม่วิ่งร้อยยี่สิบห้าปัญหาเมื่อกี้คือรถเราจะวิ่งกลางเลนต่อให้ ไอ้รถอีกคันมันจะเหลื่อมมาถ้ามันมาไม่เต็มเลนอ่ะหรือมันมาเฉียดๆอ่ะรถมันจะไม่หลบให้เออรถเราจะไม่หลบให้ อ่ะอันนี้อันนี้อ่ะ ผม track speed ไว้ที่ร้อยสิบห้า แล้วก็มันเป็นทางโค้ง รถมัน มันโค้งได้นะหมายถึงเออมันก็ track เส้นเส้นมันชัดนะส่วนเส้นนี้ อ่า ก็ดูดีดูดีครับเขาเตือนให้ผมแตะพวงมาลัยไม่อยากให้ประมาทนะ อันนี้เรา set speed กลับขึ้นไปที่ร้อยสามสิบ วิ่งแช่ยาวๆร้อยสามสิบ ข้างหน้ามีโค้งอีกแล้ว ลดลงมาหน่อยเอาสักร้อยยี่สิบก็พอเดี๋ยวจะหลุดโค้ง โค้งเยอะมาก โค้งเยอะมาก แต่ก็ยังยังเลี้ยงโค้งได้นะ ยังไปตามโค้งได้อยู่ แต่เดี๋ยวก็จะมีบอกให้ผมมาจับพวงมาลัยบ้าง รถก็วิ่งอยู่ ร้อยยี่สิบ track โค้งไปเรื่อยๆ ผมอยากได้เร็วหน่อย ผมกดขึ้นมาเป็น ร้อยสามสิบ ตอนถนนมันว่างอ่ะ มันก็ lane keeping ไปเรื่อยๆ ถนนเส้นนี้สวยอ่ะ เออ อ่า เราก็วิ่ง ร้อยสามสิบ กับรถพวงมาลัยหักเลี้ยวโค้งไปให้ แล้วก็วิ่ง ร้อยสามสิบ แช่ไป ไม่แน่ใจคันหน้าจะตัดเลนมาไหม แต่ต่อให้เขาไม่ตัดอ่ะ รถเราอ่ะ มันไม่หลบเขาเลย มันวิ่ง มันวิ่งแบบ มันก็ไม่ได้หลบขวาเผื่อเขามานะ เอาละลงเนินนะ ผมว่าเราใช้ความเร็วที่ปลอดภัยหน่อย ผม slow down มา ร้อยยี่สิบ มีฝนตกเนาะ ถนนลื่น ครึ้ม ผมเปลี่ยนเลนหลบไป เลนซ้าย แล้วผมก็หาเลนเจอ ผมโฮไว้เหมือนเดิม รถก็จะวิ่ง track lane ไป speed ร้อยยี่สิบ ในสภาพฝนตก จนกว่าจะเจอคันหน้า ถ้าอยู่ในระยะที่เขาต้องเบรก เขาก็จะ apply เบรกมาช่วยเรา สรุปคือตั้งแต่วิ่งมายังไม่ได้เหยียบคันเร่งเนาะ ยังไม่ได้เหยียบเบรก พวงมาลัยมีช่วยแตะนิดหน่อย ตอนที่เขาบอกให้เรากลับมาถือพวงมาลัย speed มัน อ่า ผม ผมกลัวยังไง ใจไม่ไหวว่ะ ลงมาสักร้อยสิบแล้วกัน <laughs> อืม ก็ยังไปเรื่อยๆอยู่ วิ่งร้อยสิบ ร้อยสิบเนี่ย ดูพวงมาลัยนิ่ง stable ดีนะ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบเนี่ย Pilot Assist นี่ดูเสี่ยงไปนิดนึง ยิ่งถนนเปียก อันนี้ก็วิ่งร้อยสิบ แซงเข้าไป อ่ะ เดี๋ยวมันอั้นไป ขึ้นมาสักร้อยยี่สิบ อันนี้ผม adjust speed ด้วยมืออ่ะ ผมไม่ได้เหยียบคันเร่ง อ่ะ มันมี target speed ของมันอยู่ ก็ ดูช่วยเยอะอ่ะ เป็นประโยชน์